ธัมโมหะเวรักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมแปลว่าสภาพที่รักษาผู้ปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว เบื้องต้นคือรักษาจิตใจของผู้ปฏิบัติตามธรรม ไม่ให้ตกต่ำ ไม่ให้หลงมัวเมาในสิ่งลวงหรือกิเลสตัณหา ไม่ให้หลงผิดกระทำผิดศีลธรรม อันนี้คือการรักษาในโลกนี้ เมื่อผู้ประพฤติธรรมล่วงลับดับขันไปแล้ว ธรรมย่อมจะตามคุ้มครองเขา ไม่ให้ตกไปสู่อบายภูมิ ไม่ไปสู่ทุคติ แต่ธรรมจะนำพาเขาไปสู่สุคติ นี่คือการคุ้มครองรักษาในภพถัดไป ดังนั้น บุคคลผู้ประพฤติธรรมอย่างเคร่งครัด ย่อมจะได้รับการคุ้มครองรักษาจากธรรมที่เขาประพฤติเอง เป็นการรักษากันทั้งสองฝ่ายคือ บุคคลประพฤติธรรมเป็นการรักษาธรรม และธรรมที่เขาประพฤตินั้นแหละจะรักษาเขาไม่ให้ตกต่ำ สำหรับใครที่กำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาต่างๆอยู่ในช่วงนี้ การสวดมนต์หรือสวดคาถาไล่มารก็เป็นอีกหนึ่งวิธีจะช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆได้มากขึ้น เพราะในสมัยก่อนนั้นก็มีการใช้คาถาพระพุทธเจ้าชนะมารก่อนออกรบเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีการท่องคาถาศัตรูหมู่มารและบทสวดไล่มารอื่นๆ เพื่อช่วยให้มีชัยชนะและสู้รบได้สำเร็จอีกด้วย สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอคาถาชนะมารปัญจะมาเร ซึ่งเป็นคาถาปราบมารจากพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ใช้สวดเพื่อป้องกันพยันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุในบ้าน อุบัติเหตุบนท้องถนน หรือแม้แต่อันตรายที่จะเกิดได้จากคนหรือสัตว์ หรือแม้แต่สิ่งของก็ตาม ก็สามารถสวดบทพระคาถานี้ได้เช่นกัน เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว ขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ แล้วว่าตามดังนี้ ปัญจะมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปะกาเสติ ธัมมจักกัง ปะวัตตะยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชะยะมังคะลัง ท่านสามารถสวดพระคาถาชนะมารปัญจะมาเร โดยสวดได้เป็นประจำทุกวันเพื่อป้องกันอันตรายทั้งปวง